นี่นะครับ อันนี้ก็ ร้านอีกหนึ่งร้านนะครับ คุณยายเพิ่นขาย ข้าวปุ้นกับของหวานเนาะ นี่อันนี้ขนมยังครับนี่
ข้าวปาดบ้านเฮา
ข้าวปาด
ขนมเปียกปูนไทย้เขาเอิ้น
โอ ข้าวปาดขนมเปียกปูนบ้านเฮาเนาะครับเนาะนี่ เฮ็ดเอายังเฮ็ดครับสีเขียวนี่ครับ
เตยจ้ะ
โอ้ใบเตย
ใบเตยรสช่องกับใบเตย รสช่องกับใบเตย
ธรรมชาตินี่ลอดซองนะครับ นี่เป็นหม้อใหญ่เลยครับนี่ นี่ โอ้ครับครับ อันนี้ก็ร้าน ขนมครกนะครับเด้อขนมครกตลาดถนนคนเดิน นะครับ ขาประจำนะครับ อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
กล่องละ20 บาท
ค่ะ
วันนี้มีอัน
มีข้าวโพด
ข้าวโพดบ่ครับ
มีผักค่ะ แล้วก็มันม่วง
โอ้นี่มันม่วง สามนะครับเนาะมีสามอย่าง
ค่ะมีสามไส้
เอาข้าวโพดจัก20 บาทนะครับ
จ้า
ข้าวโพด20 บาท นี่
20 ค่ะ
ร้อนๆนะครับเนาะ
นี่เอาแบบนี้เลยบ่คะเนี่ยเอาใหม่เลยไหม
ครับ ครับขอร้อนๆนะครับ
ค่ะ
หอมๆกรอบๆเนาะ
ค่ะ นอกนุ่มในค่ะ
อะไรก็ครับ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
สดกับมี่ค่ะครู
นี่
นกกอกค่ะตัวสดมัน้
โอ นี่
ให้เลยนะครับจะแกล้งจับครับ
ปลาว่าใหญ่สิวะ
โอ
ปลาว่าใหญ่จะเครือเหรอ
้ นี่เด้อครับนี่มกเพิ่นมกมีมกเรียบร้อย มกเท่าไหร่ครับตัวนี้
หมกละซาวครับ
9 บาทจ้า
มกละ20 บาท
ตัวสดมันขีดละซาวหาครับตัวสดมัน
ตัวสดขีดละ25เนาะ
จ้า
โอ้อันนี้ข้าวกล้องกล้องเท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
กะเพรากล่องละ40โอ้ธรรมดาบ้านๆเฮา
ครับขายบ้านๆครับ
ขายบ้านๆเฮา
ไม่ได้ขายแพงขายแพงเขาคนมาซื้อ
เดี๋ยวจะข้าวเนี่ยกับบ่ท่านได้นั่นดอก
ค่ะ
ตลาดถนนคนเดินคนมาเรื่อยๆครับ
ครับมัน
แม่นอยู่ค่ะ
แม่น
อันไหนคำครับ
มื่อนี้ออกมาแล้วยันฝนตกค่ะปกติกับบ่ายยังออกมา
แม่นอยู่เนาะครับมันเพราะว่า
ยันฝนตกมื้อนี้
ครับหมักเมา มีหมักเมาถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ20 บาทจ้า
หมักเมาถุงละ20 บาทนะครับเด้อนี่หมักเมาบ้านเฮานะครับเนาะ
จ้าหมอภูพานจ้า
หมักเมาภูพาน อันนี้นี่เพิ่นขายถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ20เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ถุงละ20 บาท
ฟักทองก็20
นี่ฟักทองก็20นะครับเด้อ ตลาดถนนคนเดิน แตงไทย แตงไทยนี่ขายแบบใดครับ
ขายโลละ20 บาท
โลละ20 บาท